นี่คือต้นกระสังครับ บางคนก็นำไปรับประทาน แต่ว่ามันก็โตเร็วมากเลยครับ มีคนบอกว่ามันเป็นยาเย็นครับ ทานสบายท้อง แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ว่ามันทานได้ครับ ต้นกระสัง นี่ฮะ ลวกจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็นำไปผัด ต้นกระสังโตเร็วครับ มันชอบอยู่ในที่ร่มๆ ชื้นๆนิดๆ แสงรำไร เติบโตได้ดีมากครับ มันขึ้นท่วมต้นหอมแบ่งจนทำให้หอมแบ่งไม่โตครับ แบบเนี้ย ลืมดูแป๊บเดียว ต้นกระสังขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่เป็นต้นมะอึกครับ มะอึก นี่เป็นงาเกาหลีครับ ใบโอบะ โอเบะหรือโอบะนี่แหละครับ เอาไปทานกับซาซิมิ เสร็จแล้วครับ เหลือต้นหอมแบ่งเพียงไม่กี่ต้นและต้นไม่สมบูรณ์เลยครับ แต่ว่าต้นกระสังเนี่ยงาม โตไว มีใครคิดจะปลูกต้นกระสังขายบ้างครับเนี่ย ปลูกง่ายเหลือเกิน ไม่ได้ตั้งใจดูแลก็เติบโต ส่วนหอมแบ่งเนี่ยค่อนข้างดูแลยากนะครับ นี่ก็เป็นการถอนหญ้าด้วยมือครับ แบบดั้งเดิมโบราณนี่ก็ถอนด้วยมือครับ ทำด้วยสองมือนี่แหละครับ อะไรที่ทำด้วยมือได้ก็ใช้มือครับ อะไรที่ใช้เครื่องทุ่นแรงได้ก็ใช้เครื่องทุ่นแรง แต่ใครที่ไม่มีเครื่องทุ่นแรงก็ใช้มือสองมือนี่แหละครับ ถอนหญ้าด้วยมือ สวัสดีครับ